ดีใจกับแม่ด้วย
เฮ้ย แม่ซื้อเสื้อต่อได้ไหมจะเอาไปให้ดาว
<laughs> ไม่ต้อง
ชุดลำเพลงสีส้มไม่มีดิ
เฮ้ยอีนี่มันตามกูมามึงจัดการกูหน่อยดิ
โอเคเพื่อนไปแปรงฟันได้แล้วไป ไม่นางต้องเอ่ย นั่นสนใจกูซะที่ไหนอ่ะ แม่นาง
ก็แห้ง
สมควรและสตรีไทยซะเหลือเกิน
รู้แล้ว
มีแฟนหรือยังอ่ะ
มีแล้ว แต่เลิกกัน
มีแล้ว อ๋อมีแล้วเลิกไปแล้วนี่แม่
ใช่มันมีคนอื่น รับไม่ได้หรอก อ๋อขอบคุณแม่จากแววนะครับ
ผมครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาสพี่บาส
บาส
บาส
ไอ้บาสไอ้บาส
เออ
มาถ่ายรูปให้แม่ก่อน
แม่ ไม่ใช่มาเอามาอะไร
ไอ้อ๋อเอาอะไร
เอาอะไรออกขอบคุณครับ
เอาอะไร โอ้ยทำไม่ได้แม่
ยาว
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณนะครับผมครับ
ยาวเล่นนะ
ไม่ได้แม่เสื้อสีส้มนี่แย่เลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แม่ลุกมาที่หากันครืนกันครืน
เจอใช่ไหมแม่รูปอยู่ใช่ไหม
ไปนะแม่พรุ่งนี้ตามไปโขทัยเลยนะไปให้อำหน่อย
หารูปไม่เจอแม่
มึงปล่อยเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองมั่งเหอะ
เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาถ่าย
เราก็ไปโคตรไทยนะ
ขอร้องเกี่ยวสักหนึ่งผลงานเพลงที่รักจ๋า
จัดมาอย่าให้เสียบูด
โอ้โอ้ที่รักเอ่ยอยากบอก สามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร เธอเป็นอะไรตาย
จมน้ำตาย
เธอสิงอยู่ที่ไหน พี่ผายเนี่ยเขาก็ย้ายออกกันทั้งตึกเลย
กูแค่มองให้เฉยกูหาที่อยู่อยู่
ขอจับมือที
อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะไอชาติชั่วไอชาติหมาไอสารเลวไอคนไม่ดีไอคนไม่มีไส้ไอคนที่พิการทางด้านอวัยวะ
น่ารัก พวงกุญแจไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเลย ขอจับมือหน่อย
พวก โอ้ยอยากจับโอ้ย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 
มันเป็นอะไรอะทำไมมันคันอย่างนี้อะ
คันเหรอ
มันคันนะสิ
วายแสดงว่าไอ้ดีไม่ใช่เนื้อคู่หนูเฮ้ยเสียเวลาคุยซะตั้งนานเดี๋ยวจะเอาแม่งให้คันทั้งตัวเลยนับหนึ่ง
ตายแล้ว โอ้ย
นับสองนับสาม
เยอะ ไม่ไปแล้ว
อ๋อ